สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้ได้ฉลองได้ใบขับขี่ full license ของออสเตรเลีย ของประเทศออสเตรเลีย รัฐนิวเซาท์เวลส์ เรียกว่าเป็นของขวัญ ที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตในช่วงนี้ เป็นอะไรที่ยากมาก สอบผ่านข้อเขียน เสร็จแล้วก็ จอง สอบขับ สอบขับของที่นี่รัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ด้านข้าง นั่งข้างหน้า แล้วก็สอบบนถนนที่เราขับจริงๆ ระยะเวลาโดยประมาณก็ประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็จะมีคำสั่งให้เราทำให้เราปฏิบัติ ก็จะมี curbside parking curbside parking ก็คือขับรถเข้าไปเทียบจอดข้างริมฟุตบาท เหมือนบ้านเรา แล้วก็ reverse parking ก็คือขับไปด้านข้างรถข้างหน้าที่เขาจอดอยู่ริมฟุตบาท แล้วก็ถอย ถอยลงมาจอดข้างหลัง ข้างหลังรถข้างหน้า ก็จะเหมือนบ้านเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ three point turn three point turn ก็คือกลับรถกลางถนน สามอย่าง แต่ว่าเจ้าหน้าที่จะให้เราทำอยู่สองอย่าง สอบขับ Luneeสอบ fail สามรอบ สอบไม่ผ่านอยู่สามครั้ง ซึ่งการลงทะเบียนจองคิวในแต่ละครั้งก็คือ หกสิบ เหรียญ พันกว่าบาทของบ้านเรา ลงใหม่คุณก็จ่ายใหม่ค่าธรรมเนียม Lunee fail สามรอบ รอบแรกไม่ได้เรียนขับจากจากโรงเรียนที่เขาสอนของของที่นี่เลย เพราะว่ามั่นใจ ได้ใบขับขี่ที่บ้านเราแล้วก็ขับรถที่บ้านเราที่เมืองไทย สิบสาม ปีกว่า มั่นใจมาก ไม่เคยทำผิด มั่นใจ พอไปขับจริงๆ ตื่นเต้นประหม่า เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะนั่งข้างๆเรา ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะประหม่าขนาดนั้น ผิดอยู่หลายอย่าง กฎจราจรคล้ายๆบ้านเรา แต่หลักปฏิบัติก็คือ เป๊ะมาก คุณต้องถูกร้อยเปอร์เซ็นต์แม้กระทั่งการเลี้ยว การเลี้ยว จะขับในลักษณะเลี้ยวปาดไม่ได้ ที่ไม่ผ่านไม่ใช่เรื่องไม่ไม่ใช่อะไรที่ขับตามตามท้องถนนคุณเปลี่ยนเลนคุณอะไรทำไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆคะ เป็นเรื่อง practice เล็กๆน้อยๆแต่ทุกอย่าง ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้รอบสอง รอบสอง ก็ยังไม่ได้เรียน ก็ฝึกขับขับรถทุกวัน ฝึกมั่นใจ พอประมาณ รอบสองก็เฟลอีก ตกอีกไม่ผ่าน พอรอบสามก็ เรียนแล้วทีเนี้ย เรียนคิดว่ายังไงฉันก็ต้องต้องเรียน พอเรียนถึงถึงได้รู้ว่า ฉันผิดอะไร เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวมากไปตีโค้งมากไป ตีวงแคบไป แค่นี้ก็ผิดนะคะเพื่อนๆคะแค่นี้ก็ไม่ผ่านนะคะทุกอย่างต้องเป๊ะของที่นี่ทุกอย่างต้องเป๊ะ เรียนอยู่สามวันวันละหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณ ครั้งละหกสิบเหรียญ โรงเรียนที่คนที่เขาสอนนะคะ ทีนี้ คนที่สอนโรงเรียนที่เราที่เราเรียน จะต้องเป็นโรงเรียนที่สอนในพื้นที่เพราะเขาจะพาเรา ฝึกขับ ในเส้นทางในถนนที่ เราจะต้องสอบ ในพื้นที่นั้นๆ ให้ชินถนน เพราะว่าถนนที่นี่สปีดจะ ระยะไม่ห่างกันมากบางบางเส้นทาง อย่าง speed ห้าสิบ ขับไปอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรเป็น speed สี่สิบซึ่งถ้า speed สี่สิบ เราจะต้องขับแค่สามสิบห้าโดยประมาณไม่เกินสี่สิบ ถ้า speed ห้าสิบเราก็จะขับประมาณ สี่สิบห้า ถ้าแปดสิบ ก็จะประมาณเจ็ดสิบห้า คือเป๊ะเลยนะคะเพื่อนๆคะ พอกรรมการ สั่งบอกว่าให้เปลี่ยนเลนเมื่อคุณ มองดูว่า คุณพอ มีความปลอดภัย เราก็จะมองกระจกอย่างแรกเลยพอกรรมการบอกว่าให้เปลี่ยนเลน มองกระจก กระจกกระจกมองหลังกระจกซ้ายกระจกขวา แล้วก็ตีไฟขอทาง แล้วก็นับในใจหนึ่งสองสาม เพื่อให้รถข้างหลังเขารู้ว่าเรากำลังจะเปลี่ยนเลนนะ ให้เขามีความพร้อมเหมือนกัน แล้วก็ head check head check ก็คือพอเราจะมองพอเราจะเปลี่ยนเข้าไปเลนขวาเราต้อง head check ขวาคือมองข้ามไหล่ ให้ไปเห็นว่ามีรถอยู่ข้างเราไหม เขาเรียกว่าจุด blind spot คือจุด จุดอับจุดที่เรามองไม่เห็นด้วยกระจก เราค่อยเปลี่ยน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านได้รับแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย โชคดีรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดปีและตลอดไป เจอกันคลิปหน้าปีใหม่ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ